กราบสวัสดีครับก็อีกเดี๋ยวสู่ช่อง7899 Channel อีก3กันอีกแล้วนะครับบอกมาวันนี้อยู่ผมเหมือนเดิมนะครับแบนหลอนนะวันนี้เราอยู่ในเวลา ตี 3:02 นาทีมาขอเริ่มเลยกันนั้นถุยในวันนี้ <laughs> เกมแมวนั้นก็วันนี้เอาทุนมา 1,400 มา ปรับไปเลยแล้วกันนะเพื่อไม่เป็นงานสิบไรใดสิ้น auto 80ยาวๆกันไป แล้วก็วันนี้หวังผลด้วยละกันนะนิดๆปกติเอา auto 80เอามาแบบไล่เกลืออะไรแบบนี้น่าโอเคว่ะแต่วันนี้มา ผมว่ามันชอบมีดอกฟุกๆที่มันบางทีมันเข้าบ่อยจนแบบ เฮ้ย แม่งมาหวังผลใน auto 80เลยไม่ดีกว่าวะauto 50แม่งบางที ก็เป็นเหมือนกันนะ กะไล่เกลืออยู่ดีอัดเข้า scatter ไม่ combo แบบเฮ้ยโอ้โหแม่งโหดเกิน แม่งวันนี้เลยมาลองสูตรแบบ นั่นแหละมา bet หนักๆใน auto หนักๆดูดิมันจะ work ป่ะ มาปากดอกโอ้ยคิวบายวันนี้สวยๆ พาต่อ บายอย่างน้อยพอมี combo อะไรแบบนี้บ้างอะ ต่อยาวเจเลยวันนี้สวยๆโอ้10มาไว2ตัวโอ้เน้นๆไปดีโอ้แต่ยาวเหยียดจีฟ้าเอา50 กว่าบาทนะเมื่อกี้ ช็อตนี้ไงเคมาจากวันนี้มีต่อหรือเปล่าโอ้โหต่อยาวๆ ต่อยาวกีบากูบา โอ้โหมาอย่างนั้นก็จ่ายเรื่อยๆ เป็น combo ค่อนข้างที่จะใช้ได้ไม่น่าเกลียดเกินไปอ่ะ ถือว่าไม่เชิงไล่เกลือ ผมบอกอะมันชอบมีดอกแบบเฮ้ยแม่ง <laughs> เข้าแบบนี้เหรอ เข้าแบบงงๆอ่ะมันจะมีดอกแบบเฮ้ย <laughs> ต้องมีคำว่าเฮ้ยอ่ะโอ้ย auto 80 auto 50ภาคหลังนี่คือแบบ งงจริงผมงงกับมันจริง นะก็พยายามหาสูตรเรื่อยๆแล้วกันเนาะทุกคน มาก็เหมือนแบบที่ผมเคยพูดไปว่านั่นแหละสูตรมันก็ไม่ตายตัวยิ่งพวกเกมใหม่ๆเข้ามันเริ่มมีอะไรอัปเดตมาใหม่ๆก็ พวกสูตรอะไรแบบนี้มันก็เริ่มแบบแปลกใหม่ขึ้นไปเรื่อยๆนะมันต้องหาสูตรไปเรื่อยๆเล่นแบบเดิมๆมันก็ได้แบบ ได้ไม่นานนะทุกคน มา โอ้โหแม่งไปมาแม่ง <laughs> ลงไป800ตอนนี้860อ่ะจากนี้ได้อยู่24 บาทปกติโอ้โหคูณ4เน้นเน้นเน้นครับ184 บาทโอเคยังไม่หมดยังไม่พอ วายมาอีกหนึ่งที ไอ้พัดไป ยังไงต่อเอาหมดจ่ายมาที่256 บาทโอเคมาเริ่มมาอยู่ แม่งคิดว่าโดนซัวไปแล้วเมื่อกี้ลงไปที่800โอ้โหอย่างนี้คูณ4 192ครับ โอ้โหอ้าวออกมาคืนทุนเหมือนเดิมอะ อ้าวโหกำไรด้วยซ้ำ คูณ6เน้นเน้นเนื้อกำไรด้วยซ้ำทุกคนโอ้โหพันยังมีคูณ8โอ้โหว่า scatter เนี่ย โอ้โหถ้าไม่รู้เดินมาดูเห็นนี่คิดว่าเป็น scatter โอ้โหพลังแมวเอาแล้ว320 บาท โอ้โหเดือดเดือดมาเดือดช่วงท้ายนี่เองเนาะสำหรับ auto 80โอ้โห จ่ายมาเลย 1,900 ไม่ใช่ 1,096 บาทโอ้ โหเป็นโคตรเดือดขึ้นมา 2,100 กว่าบาทแล้วตอนนี้ แต่ยังเหลือ20รอบไหม นึกว่าต่อไปยาวอะกับ auto สูตรนี้ก็ ผมว่าได้ผลอยู่นะสูตร auto มันหนักๆแล้วก็ bet หนัก ไม่ธรรมดาจริงๆเอาจริงอะ มัน work นะใช้ได้ หรือว่า very good ให้ผ่าน เลยสูตรนี้ใช้ได้ใช้ได้ เพราะช่วงหลังผมสังเกตไปมาแบบโอ้โหแม่งพวกไอ auto หนักๆ50 80นี่ แตกดีดีอ่ะพวก scatter ไม่ก็ นั่นแหละอย่างที่ว่านะพวก combo สวยๆเมื่อกี้ก็จ่ายมา1,000 กว่าคุ้มอ่ะผมว่าสำหรับ bet 80อะ วันนี้ scatter ยังได้ไม่เท่านี้ โอ้ยอย่างนี้คูณ8เอาแล้วไงแมวแถว3มา สักทีแมวโอ้โห งั้นแม่งพลังแมวให้เฉิดฉายแน่นอนนะทุกคน มา5รอบสุดท้าย เอาหน่อยก่อนที่จะหมด scatter เงียบเงียบนานมากเลยเนี่ย ยังไม่โผล่ยังไม่อะไรเลย ตอนนี้ก็ลงมาที่เอ้ยขึ้นไป 2,000 เหมือนเดิมเอาที่10แถวแรกมา ไม่มาไม่เป็นไรมา144จ่ายมา หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับ auto ขออนุญาตปรับ bet นิดนึงแล้วกันมา ไหนขึ้นมา 2,000 แล้ว bet 40ครับเลย โหดๆนะวันนี้เดิน bet แบบโหดๆเดือดๆโหนี่มันเนี่ย อะไรบ้างมีไหม ขอบอยสวยอีกเหมือนรอบแรกอะไม่ต้องการอะไรมากเลย มายาวๆไปสวยงามเจริญวันนี้สวยๆแตกมานะครับ โอ้ยอย่างน้อยก็พอมีแตกเรื่อยแบบลุ้นแทบทุกรอบมาจริงๆอะแทบทุกรอบของการหมุนเลยทุกคน โอเคหมานมากวันนี้ เดือดเดือดมัน เดือดดาน เลือดพุ่งพล่านโอ้โหเอาแล้วก็ลงไปที่ 1,600 กันตอนนี้ <laughs> เฮ้ย scatter มีลุ้นทุกคนโอ้จุดนี้ผมว่ามาไอ้ชายโอ้โหไม่มาอย่างนานนะเพิ่งจะมีลุ้นครั้งแรกตั้งแต่เริ่มเล่นมาเนี่ย เงียบมากเลย scatter อะ โคตรเงียบ ดูว่ามันจะมีอีกไหม ขอไม่ลุ้นได้ไหมแบบเข้ามาเลยอ่ะ น่าคุ้มมากกว่าผมว่าจะแบบนั้นโอ้โหอย่างในคูณ6อุ้ยหนักอยู่828 บาทยังไม่หมดยังไม่พอมีต่อเอาแล้วเอาแล้วเขาพันได้ไหมแถว3ไม่มีแต่ว่าวายมาโอเคเขาพันมาอยู่สวยๆโอ้โหยาวๆ 1,300 ไม่ใช่ scatter มันมีลุ้นอีกมา โอ้โหมากำอะไรกันเนี่ยโอ้โหจ่ายแจกโอ้โห scatter ตัวที่5มีหรือเปล่าไม่มีแต่ว่ามีลุ้น ตัวอีกสักโอ้โหหมดละโอเคนะ4รอบก็โอเคแต่ว่าแตกข้างนอก 784 บาททุกคน เดือดเกินไปไหมเนี่ยแล้วข้างในมันจะแตกวันนี้ <laughs> แม่งกลัวจะไม่แตกกันเนี่ย ข้างนอกแม่ง 2,000 กว่า ข้างในกลัว ผมว่าดูจากทรงไม่น่าแตกเกินพันนะ ดีไม่ดีไม่ถึงนะ ไหน5รอบสุดท้ายตอนนี้อยู่ที่คูณ8อยู่เลยนะโหไม่ไปไหนจริงนะทุกคน โอเคมาดอกแรกแตกคูณ12แล้ว288 บาทมาอีกครับ10แตกไปไหลไปเคมาอีกหนึ่งที192โอเค500 บาทละมาใช้ได้อยู่ เฮ้ย โอ้โหถึงพันแล้วทุกคน <laughs> นะเมื่อกี้500ดอกนี้500โอเค ถือว่าเกินคาดนะคิดว่าจะไม่แตกถึงแบบสักพันอะไรแบบนี้ แต่ก็แตกขึ้นมาได้ก็ใช้ได้กันเนาะโอเคมาหมดที่เรียบร้อยครับดูยอดรวมเงินรางวัลรวมนะครับ 1,112 บาทแต่ข้างนอกรวมด้วยกันก็ได้เท่าไหร่เนี่ย 3,900 โอเคไปต่ออุ้ยพลังแมวแล้ว แมวผูกโคตรบ่อยทุกคน เดือดด้วย พอเวลาคอมโบแล้วแมวติดตัวคูณมา เห็นแบบนี้สบายอุ้ย scatter มาแล้วอะไรกันเนี่ยเพิ่งมาเมื่อกี้แต่โอ้โห ผมที่2ตัวทุกคนโอเคมา เอาให้จังเลยมา bet 40หนักๆเดือดๆโอเคมา คูณ2ให้แตกอะ มา2ตัวเพิ่มเลยโอ้ยมาเป็นคู่รูกี้ โอ้ยมา combo ต้องมา combo ต้องเข้าจังวันนี้ โอ้ย bet 40แม่งขอสักอุ้ยจังหวะนี้หนักหนักไปเลยโอ้โห 1,440 ยังไม่หมด แถมอีกหนึ่งที480โอ้โหจ่ายมันเนี่ยเนื้อ 1,900 ทุกคน 1,920 บาทโอเค มาเฮ้ยแม่งเอาจริงมันแม่งมีลุ้นนะ ข้างหน้าบางทีอาจแตะหมื่นนะ เอาอีกแล้วจะมีคูณ16 192มา เกือบขึ้นมาคูณ20มา คูณ20ไม่ไกลเกินเอื้อมคูณ22ไปเรียบร้อยตอนนี้ ไม่มีลุ้นนะ มีลุ้นให้ถึงหมื่น มีลุ้นนะ เรียบร้อยครับไม่ต้องลุ้นนะครับจังหวะนี้จ่ายมาเรียบร้อยทุกคน2,024 บาทโอเคโคตรคุ้มโคตรเน้นคูณ22ตอนนี้เหลือแค่1รอบสุดท้ายแล้วมา รอบสุดท้ายโอ้ยได้ตัวคูณแต่ไม่เป็นไรโอ้โหแม่งโคตรคุ้มโคตรเดือดนะวันนี้ 4,168 บาท.00 ภูสวัสดิ์เลยพี่ยอดชายไปสำหรับวันนี้แอนหลอนขอตัวพอเลยแล้วกันนะทุกคนเบรกไว้ก่อนนะ แม่งได้ยอดรวมวันนี้อยู่ที่ 10,062 บาท โอเคไว้เจอกันใหม่ไงฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ไว้ด้วยละกันนะครับผมแล้วกระทืบไลค์ในๆด้วยละกันนะครับ